สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับรายการ Bangkok Happiness for All นะครับ วันนี้เป็นคิวของผมครับ อีคิว พีรพลเสนาคุณนะครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ อ้าวหลานผม น้องบีม น้องบีมหายหลานผมหายไปไหนฮะน้องบีม โอ้โห อยู่นี่ครับ หลานชายตัวดีของผมนะครับ แป๊บเดียวหาย แป๊บเดียวหายเลยสวัสดีคุณผู้ชมยังสวัสดีสวยๆก่อน นี่แหละน้องบีมนะครับ วันนี้หลานของผมน้องบีมและคุณผู้ชมนะครับ จะได้เที่ยวที่นี่เลยฮะ ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพกับสโลแกนนี้ครับ สนุกคิดสนุกเล่นจิตสร้างสรรค์นั่นเองครับ พร้อมยัง
งั้นเราไปกันเลยครับ IQ
โอ้ยอะไรอะมาวันนี้เรียกเพื่อนอีกดีกว่า เราอยู่ที่นี่มีแต่เด็กๆ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
เพื่อนอีก
ใช่ ไปกันเลยครับ ไป เพื่อนบีมไป
ไป
พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะครับ สร้างขึ้นตามพระราชปรารภในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ ที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างสรรค์กระบวนการเรียนรู้อย่างเพลิดเพลินของเด็กไทยครับ และจัดกิจกรรมสำหรับเด็กรวมทั้งครอบครัวขึ้นครับ เป็นอาคารจัดนิทรรศการ 3 หลังพร้อมลานกิจกรรมกลางแจ้ง ให้เด็กๆ ได้สนุกสนานในจินตนาการของพวกเขาดูนี่ครับ หลานชายของผมดูน้องบีม โอ้โห จัดเต็มไปเลยครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับเรียกว่าหอผจญภัยนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยได้ออกกำลังกายกัน
ไอ มาเล่นด้วยกันสิครับ
โหจะดีเหรอ อ่ะก็ได้วันนี้เราเป็นเพื่อนน้องบีมเฮ้ยไปด้วยเฮ้ยนายรอเราด้วยดินายนายอย่าเพิ่งไปนายอย่าเพิ่งไปดินาย
ดี
เฮ้ยสนุกจังเลย
จริง
พี่คิวหล่อมาก
เลิกเล่น
คุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับเรียกว่าโซนวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีของให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้มากมายครับด้านหลังของผมครับลองเล่นกับน้องบีมแล้วนี่คือท่อเสียงนะครับให้น้องๆเนี่ยได้รู้เรื่องของการเดินทางของเสียงนะครับพูดตรงนี้เสียงออกตรงนี้เอาบีมลองเล่นกันดีกว่าป่ะ
โฮเทลดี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 
เฮ้ยเบื่อแล้วอ่ะไปเล่นอันอื่นดีกว่าอันนู้นบ้างป่ะ
โอ้ มีไดโนเสาร์ด้วยครับอาอี
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในร่างกายของไดโนเสาร์เนี่ยมีอะไรบ้างไป
มา
เดี๋ยวตามหลานชายตัวดีของผมนะครับไปดูว่าไดโนเสาร์เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงครับไปเลยรออาด้วยบีมไปด้วย ทางพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะครับได้สอดแทรกเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์โบราณชนิดนี้ไว้อย่างน่าสนใจเลยครับทั้งเรื่องของชนิดนะฮะอาหารการกินรวมถึงกิจกรรมที่น่าสนุกอย่างหลากหลายเลยครับดูนี่ครับเจ้าบีมโอ้โหเป็นไดโนเสาร์หลายตัวเลยแม่
เขาเรียกว่าอะไรครับอา
อันนี้เนี่ยครับเขาเรียกว่าเมืองจำลองครับบีมถ้าเกิดบีมอยากลองเป็นวิศวกรนะครับหรือว่าอยากจะลองสร้างเมืองมีบีมทาวน์เป็นของตัวเองนะฮะสร้างได้เลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคนอื่นเขาสร้างไว้เราไปสร้างเมืองของเราเองดีกว่าป่ะนู่นๆตรงนู้นว่างมาเร็ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สรุปพิธีกรของเราเนี่ยเขาเอาหลานมาเล่น หรือตั้งใจมาเล่นเองกันละครับเนี่ย
ฝึกทักษะและได้ความรู้แบบนี้เนี่ย ผมก็อดใจไม่อยู่สิครับ
ไอ้ครับไอ้อีก
อะไรอ่ะ
วันหยุดอีกหนูพา บีมาเล่นด้วยนะครับ
วันหยุดอยากจะมาอีกใช่ไหมบีม ได้เลยครับ ไม่ยาก อาจจะพามาทุกวันหยุดเลย แต่ว่าที่นี่เนี่ยเล่นอะไรเสร็จแล้วก็ต้องเก็บด้วย ถ้าอยากมาอีก บีมก็ต้องเก็บนะครับ เก็บให้หมดเลยนะครับบีมครับ โอเค
โอเค
อยากมาเก็บนะครับ เดี๋ยวอาไปเดินเที่ยวก่อน
อาเอกรอบีมด้วย
แนะนำเส้นทางครับ เดินทางมาที่นี่ไม่ยากครับ ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ใกล้กับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับสวนจตุจักรสวนรถไฟนะครับ ปิดวันจันทร์วันเดียวเลยนะฮะเปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะฮะใครอยากมานะครับที่นี่ฟรีครับ วันนี้นะครับหมดเวลาของรายการ Bangkok Happiness for All แล้วนะครับ มาติดตามว่าครั้งหน้านะครับ เราจะพาคุณไปชิมช็อปเที่ยวที่ไหน ในเส้นทางแห่งความสุขของกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ และก่อนจากกันครับคุณผู้ชม ผมมีกิจกรรมดีๆนะครับมาฝากนะครับ นั่นคือ 5 ทริปสุดฟิน in Bangkok คนอยากไปทำยังไงนะครับ ไปดูกันครับ
กติกาง่ายๆ เพียงเขียนถึงสถานที่หรือเส้นทางท่องเที่ยว ในกรุงเทพมหานครที่ท่านประทับใจ พร้อมเหตุผลประกอบ มาตามที่อยู่หรืออีเมลด้านล่างนี้ ทางรายการจะมีของที่ระลึกมอบให้กับทุกท่าน นอกจากนั้นจะคัดเลือกผู้ที่โชคดี ที่จะมีโอกาสไปร่วมทริปเที่ยวกรุงเทพกับเราที่จะจัดขึ้นทั้งหมด 5 ครั้งด้วยครับ
รีบส่งกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมขอพาหลานตัวซนของผมนะครับ กลับบ้านก่อนโอ้โหดูไม่ไหวแล้วฮะอ่ะลาคุณผู้ชมก่อนมา
สวัสดีครับ
ดีมากนะครับอ่ะผมสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับอีกทีหนึ่งดีมาก
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร